วิธีการใช้ Volume เพื่อหาจุดกลับตัว ก็คือถ้าหากราคาตอนนั้นมันอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลงอยู่ โดยที่มันมี volume ที่สูง แต่ต่อมา volume มันกลับลดต่ำลงกว่าปกติ มันก็จะแสดงให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดนั้นกำลังคิดว่าเทรนขาขึ้นหรือขาลงณตอนนั้น มันกำลังจะจบลงแล้วนะครับ ราคามันก็จะเกิดการกลับตัวไปในอีกทิศทางหนึ่งนั่นเองยกตัวอย่างเช่นในกราฟนี้คุณจะเห็นว่าตอนแรกราคามันอยู่ในเทรนขาลง โดยที่มี volume ที่สูงมากๆ แต่ว่าในเวลาต่อมา volume นั้นมันลดลงต่ำเรื่อยๆ แล้วจากนั้นสักพักหนึ่งราคาก็เกิดการกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ในทุกกรณีนะครับ ดังนั้นเวลาเทรดจริงๆ คุณก็ควรจะใช้ indicator อื่นๆประกอบเพื่อการตัดสินใจในการเทรดนะครับ และถ้าหากใครต้องการรับโบนัสเทรดฟรีถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ สามารถรับได้โดยไม่ต้องฝากเงินกำไรสามารถถอนออกได้ฟรีๆ โดยสามารถเข้าไปรับได้ที่เว็บ saka invest dot com slash หนึ่งสี่ศูนย์ ยู เอส ดี และใครต้องการรับฟรีบทวิเคราะห์และสัญญาณในการเทรด Forex และทองคำทุกวันใน ไลน์ ฟรีๆ สามารถแอดมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท สี่หกเจ็ด ยู แอล เอส เอ็น อาร์ นะครับ